ขยี้ตารัวๆ เบลล่าแปลงโฉมลุคใหม่ สวยตะลึงจนจำแทบไม่ได้ ยิ่งโสดยิ่งฮอตจริงๆสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งเบลล่าราณี ที่ตอนนี้นอกจากจะสวยและโสดแล้ว ยังรวยมากๆ มีงานรุมเพียบ 7 วัน จนแทบไม่ได้หยุดพัก ทั้งออกงานอีเวนต์โชว์ตัวไหนจะงานรีวิวพรีเซนเตอร์โฆษณาต่างๆ เรียกได้ว่าจะหันไปทางไหนก็ต้องเห็นหน้าสาวเบลล่าติดอยู่ในสื่อตลอด ล่าสุดเบลล่าราณีก็ได้สร้างความฮือฮาให้แฟนๆอีกครั้ง กับลุคใหม่สวยจึ้งสะดุดตาจากเกม The Horror มือปราบผี งานนี้แฟนๆ ก็ไม่พลาดกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ชื่นชมกันถล่มทลาย คนสวยจะอยู่ลุคไหนชุดไหนก็สวยไม่มีแผ่วจริงๆเลยจ้า ซึ่งก็มีคอมเมนต์ชื่นชมกันมากมายไม่ว่าจะเป็น สวยจนไอจีลุกเป็นไฟเลยครับพี่เบลล่า ออร่าคนโสดสวยทะลุมิติเลยค่ะคุณพี่เบล ฮาโลวีนขอชุดนี้เลยจองแล้วนะ สวยมากเกินต้านหูยสวยจังเลยค่ะ ควีนมากแม่ปังแม่ปัง สวยไม่แผ่วเลยคนนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ